นี่ฝน เดี๋ยวนี้พี่ไม่เห็นนุ่นมาเที่ยวบ้านเราเลย ผมเดินเข้าไปทักน้องสาวผมซึ่งเรียนอยู่ม หก ฝนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ช่วงเนี้ยนุ่นมันหายหน้าหายตาไปเลย พี่ถามถึงนุ่นทำไมเหรอ อย่าบอกนะว่าพี่อ่ะแอบชอบเพื่อนหนู เปล่าๆพี่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละ ผมไม่ได้เจอน้องนุ่น เพื่อนของน้องสาวผมมาได้ประมาณสองเดือนแล้ว ผมกำลังคิดถึงเธออยู่เลย แล้วอยู่ๆน้องนุ่นเธอก็เหมือนรู้ใจผม เธอปรากฏตัวต่อหน้าผมที่หน้าบ้าน ด้วยชุดเสื้อยืดตัวเล็กรัดรูป กระโปรงสั้นสีขาวน่ารักแสนสดใส พี่แผน พี่แผนช่วยตัดต้นกล้วยให้หนูหน่อยสิ พี่สาวหนูจะแต่งงานน่ะ พี่สาวนุ่น คนที่ตอนเด็กๆตอนเจอกับพี่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมอ่ะ พอพี่เข้าไปใกล้ๆอ่ะ พี่สาวเราก็ชอบพูดว่าเกลียดผู้ชาย พี่ยังจำได้อยู่เลย คนนั้นแหละค่ะ แต่ตอนนี้พี่หนูเขาไม่เกลียดผู้ชายแล้วนะคะ เขามักผู้ชายหลายๆ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะ งั้นเราไปตัดต้นกล้วยกันดีกว่า แล้วผมกับน้องนุ่นก็เดินเข้าไปในดงกล้วยหลังบ้านที่รกทึบ แล้วพอพวกเราเลือกต้นกล้วยที่ถูกใจได้แล้ว ผมก็กำลังจะตัดต้นกล้วย ก็ปรากฏว่ามีหนุ่มสาวคู่หนึ่งเดินเข้ามาในดงกล้วยดุมๆ โดยที่ไม่เห็นผมกับน้องนุ่น พอน้องนุ่นเห็นผู้ชายร่างใหญ่คนนั้น น้องนุ่นถึงกระทำตาโตกระซิบที่ข้างหูของผมเบาๆ พี่แผน นั่นมันพี่เต้ย คนที่จะแต่งงานกับพี่ของหนูนี่นา แล้วทำไมมาอยู่กับพี่จอย เพื่อนพี่สาวของหนูได้ล่ะ แถมสองคนเนี้ยยังมาทำอะไรกันนงกล้วยเนี่ย เงียบๆก่อนน้องนุ่น เดี๋ยวพวกนั้นรู้ตัว เราแอบดูกันเงียบๆไปก่อนดีกว่านะ แล้วเราสองคนก็นั่งย่อตัวลงไปที่ใต้ต้นกล้วย แล้วก็แอบดูด้วยใจที่เต้นระทึก หนุ่มสาวคู่นั้นพอเข้ามาในดงกล้วยได้ก็ไม่รอช้า รีบโผล่เข้ากอดกัน แล้วก็จูบกันอย่างดูดดื่มร้อนแรง จนผมต้องเอามือปิดตาน้องนุ่น สาวน้อยวัยสิบเก้า น้องนุ่น พี่ว่าเราอย่าดูกันต่อเลยดีกว่านะ กลับบ้านกันก่อนเถอะ เดี๋ยวอีกสักชั่วโมง เราค่อยเข้ามาตัดต้นกล้วยกันใหม่ นุ่นยังไม่กลับหรอกพี่ นุ่นน่ะ ต้องดูให้สิ้นสงสัยว่าพี่สองคนนั้นน่ะเขาทำอะไรกันแน่ นุ่นน่ะ จะเอาไปฟ้องพี่สาวนุ่น ก่อนที่พี่สาวนุ่นน่ะจะหลงผิดแต่งงานกับคนเจ้าชู้อย่างพี่เต้ย แล้วหลังจากนั้น ผมกับนุ่นก็แอบดูคนทั้งคู่ และเริงรักกันอย่างร้อนแรง ถึงพริกถึงขิง อยู่ในดงกล้วยอย่างไม่อายฟ้าอายดิน จนผีตานีในดงกล้วยถ้ามีจริงอ่ะ คงจะต้องร้องกรี๊ดแล้วก็ย้ายบ้านหนีแน่ๆเลย เพราะบทรักของคนทั้งคู่อ่ะ มันแซ่บหลาย พอบทรักของหนุ่มสาวทั้งคู่จบลง หนุ่มสาวทั้งคู่ก็เดินตัวเบาหวิวออกจากดงกล้วยไป เล่นเอาผมกับน้องนุ่นนะที่แอบดูถึงกับตัวเกร็งเหงื่อแตกคอแห้งผาก มองหน้ากันด้วยสายตาที่หวานเยิ้ม ที่แฝงไปด้วยความรู้สึกแปลกๆไม่น่าเชื่อเลยนะพี่แผน ว่าพี่เต้ยจะทำกับพี่สาวหนูแบบนี้ มามีอะไรกับเพื่อนพี่สาวหนูได้ยังไงอะ นี่ถ้าหนูไม่เห็นกับตานะหนูไม่เชื่อจริงๆน้องนุ่นพูดเสียงสั่น คอยดูนะ เดี๋ยวหนูจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพี่หนู คนเจ้าชู้แบบเนี้ยหนูไม่ยอมให้พี่สาวของหนูแต่งงานด้วยเด็ดขาด ขณะที่เธอกำลังจะลุกขึ้นเธอก็เทถลามาหาผม พี่แผนพยุงหนูหน่อยสิหนูเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ แขนขาอ่อนแรงไปหมดเลยอะ แถมขาหนูก็สั่นไปด้วยอะจ้าเดี๋ยวพี่ช่วยพยุงนุ่นกลับบ้านเองนะ ขณะที่เธอกำลังจะก้าวขาเดินออกจากดงกล้วยนั้นก็มีนกตอนนอยเข้ามาต่อยที่ขาอ่อนของเธอจนน้องนุ่นทรุดตัวลงไปนอนลงกับพื้นแล้วก็ร้องเสียงดัง พี่แผน มดอีหยังไม่รู้มันมาต่อยหนูอะเจ็บจังเลยแล้วเธอก็เอามือกุมที่โคนขาขาวเนียนของเธอ โอ้โหนุ่น สงสัยนุ่นจะโดนมดตะนอยต่อยนะ ดูสิ ที่โคนขามีรอยจ้ำแดง เอางี้แล้วกัน พี่มียาหม่องมาด้วยเดี๋ยวพี่ทาให้นะ ค่ะพี่แผน ทาเร็วๆสิหนูเจ็บขา แล้วผมก็เอามือหนาที่สั่นเทาเพราะเก็บทรงไม่อยู่ของผม ป้ายยาหม่องแล้วก็ทาไปที่โคนขาขาวเนียนตรงที่โดนมดตะนอยต่อย จนน้องนุ่น อยู่ๆก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วก็นั่งหนีบขาเข้าหากันแน่น พอผมนวดทายาไปทายามาน้องนุ่นก็เผลอส่งเสียงร้องออกมาอีกเบาๆแบบเป็นไรเหรอน้องนุ่นน้องนุ่นเจ็บแผลเหรอผมถามเธอด้วยเสียงที่สั่นผ้าคอแห้งผาก ค่ะพี่ นุ่นเจ็บแผลมากเลยอย่าเพิ่งหยุดนวดนะพี่แผนนวดต่อไปเรื่อยๆห้ามหยุดนะ ยิ่งผม นวดแรงขึ้นเท่าไหร่น้องนุ่นก็ยิ่งใจเต้นแรงขึ้นทุกที แล้วก็มองผมด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยอะไรบางอย่าง เสียงลมหายใจของเธอมันดังฟืดฟาด จนผมมองหน้าเธอแล้วก็ตัดสินใจพูดออกมา นุ่น บอกพี่มานะว่าความจริงอ่ะหายเจ็บแผลแล้วแต่อยากให้พี่นวดต่อใช่ไหมมาไม่ใช่ไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย ไม่ใช่แน่นะ ผมกระซิบที่ซอกคอของเธอเบาๆแล้วถ้าพี่ทำแบบนี้ล่ะ อย่านะอย่านะคะพี่แผน เธอร้องห้ามด้วยความตกใจ แต่เพียงสักพักเดียว เสียงของเธอก็เริ่มแผ่วลงแผ่วลง แล้วน้องนุ่นก็ค่อยๆเอนตัวลงนอนในดงกล้วย ปล่อยให้ผม บรรเลงเพลงรักสุดแสนหฤหรรษ์แบบที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน จนน้องนุ่น มีความสุขครั้งแล้วครั้งเล่า เปลี่ยนดงกล้วยเป็นวิมานสวรรค์ชั้นเจ็ด แล้วน้องนุ่นก็มากระซิบที่ข้างหูของผมเบาๆ พี่แผนนี่ เห็นนิ่งๆแบบเนี้ย ร้ายลึกเหมือนกันนะเนี่ย พอพวกเราตกเป็นของกันและกันแล้ว งานแต่งของพี่สาวของน้องนุ่นที่ถูกจัดขึ้น ก็ต้องเปลี่ยนคู่บ่าวสาว เพราะพี่สาวของน้องนุ่นไม่ยอมแต่งงานกับเจ้าบ่าวที่เจ้าชู้ ผมกับน้องนุ่นก็เลยแต่งงานเป็นคู่บ่าวสาวแทนพี่สาวน้องนุ่น เพราะงานได้จัดเตรียมไว้หมดแล้ว การ์ดก็แจกไปหมดแล้ว แล้วพี่สาวน้องนุ่นก็กลับมาเกลียดผู้ชายเหมือนตอนเด็กๆเหมือนเดิม ส่วนน้องนุ่นกับผมต่างหลงรักกันอย่างหัวปักหัวปั๊ม ไม่มีคืนไหนที่เราจะไม่ได้แสดงความรักต่อกัน แถมบางคืนน่ะ เรายังไปแสดงความรักต่อกันในดงกล้วยด้วยแหละ จนผีตานีต้องมาเข้าฝันว่าทำอะไรให้เกรงใจค่อยแน่ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ